กราบสวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาหาน้องข้าวสวยครับ น้องข้าวสวยก็ฝันว่าผีกับเทวดามาบอกเลขน้องข้าวสวยสามตัวครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พาน้องไปฟังเรื่องราวความฝันของน้องข้าวสวย เพิ่นฝันจังได จะเป็นเลขจักตัว สองตัวหรือสามตัว ไปฟังเรื่องราวความฝันของน้องข้าวสวยพร้อมกันครับ ตอนนี้น้องข้าวสวยก็บ่ได้ไปโรงเรียนครับ พอดีบ่าวเตี้ยเลยมาติดตามตัวเลขกับน้องข้าวสวยครับ น้องข้าวสวย สวัสดีเอฟซีนะลูก
สวัสดีค่ะ
น้องข้าวสวยฝันอะไร พูดให้เอฟซีฟังหน่อย
ฝันเลข
ไม่ ฝันว่าอะไรนะ
ฝันว่าเทวดามาบอกเลขว่า
มาบอกเลขว่าอะไรลูก เทวดามายังไง เอาต่อ
เทวดาเดินมา
เดินมา
เดินมาแล้วก็บินพาผีมาด้วย
พาผีมาด้วย
ผีเขาบินมา
ผีก็บินมากับเทวดาเลย
ไม่ เทวดาเขายืนรอหนูอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วผีเขายืนรอแฟน
โอ้
หนูก็ยืนรอเขา
เออ แล้วเขามาบอกเลขไหม
ไม่
มาบอก เขาบอก มาบอกเลขตัวไหนลูก
<laughs>
มาบอกเลขตัวไหน
บอกเลข 870
โอ้ มาบอกเลขสามตัวเลยเหรอ 870 เทวดาหรือผีบอก
เทวดา
เทวดาบอก 870 แล้วเทวดาก็ไปไหน
แล้วก็ผีด้วย
โอ้ ผีก็บอกด้วยอีก
ผีบอกเลขเทวดา
โอ้ ผีบอกเลขเทวดา บอกเลขเทวดา 870 ครับ บ่าวเตี้ยก็ได้ตัวเลขไปฝากเอฟซี ฝากท่านผู้ชมครับ ครับ ตัวเลขของน้องข้าวสวยก็บอก 870 ครับ ครับ เอาเป็นแนว เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับ บ่าวเตี้ยมาติดตามตัวเลขกับน้องข้าวสวยไปแบ่งปันให้เอฟซี ให้ท่านผู้ชมทางบ้านงวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 ครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงมาติดตามตัวเลขกับน้องข้าวสวยครับ ไปฝากเอฟซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 16 ธันวา 66 ครับ ครับ เอาปากกามาจดไว้เลยครับท่านผู้ชมครับ เอาปากกามาจดไว้ หรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ตัวเลขของน้องข้าวสวยก็ 870 ครับ ครับ หมุนเอาครับ 870 ครับ 87 78 70 07 08 80 ครับ ครับ เพื่อเป็นแนวทางในรัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีโชค มีลาภ เฮงๆ มันๆ รวยๆ ครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 66 ครับ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ